สวัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็นวันแรกเนอะที่เพียวจะมาส์กหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้เพียวจะใช้เป็นของ Rojukiss นะคะ อันนี้เป็นสูตร Acne Poreless นะคะ ไฟว์ เอ็กซ์ Intensive Mask อันนี้นะคะ เหมือนช่วยลดพวกรอยดำต่างๆ เพราะว่าตอนนี้พี่มีรอยจากสิวนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็บอกว่าลดการอุดตันของสิวด้วยนะ แล้วเขาก็บอกว่ามันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ Rojukiss อันนี้ คือไม่เคยใช้มาสของ Rojukiss นะ อันเนี้ยเหมือนมีเพื่อนบอกว่ามันดี ตัวมาสมันก็มีน้ำชุ่มๆออกมานะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ แปะทับลงไป พยายามลูบๆนิดนึงนะคะ ให้มันมันจะได้แบบ ซึมเข้าไปในผิว ตอนที่เราเอามาสออกนะคะ เขาก็ให้เรานวดๆเพื่อให้มันซึมเข้าไปในผิว คือเนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นอยู่เหมือนกันนะ แต่มันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะคะ แต่มันก็เข้มข้นมีความหนาๆ ฮัลโหล วันนี้วันที่สองนะคะ วันนี้เพียวก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Markceutical Prescriptive Whitening Mask นะคะ อันนี้เป็นสูตร Whitening นะ จริงๆ เหมือนเขาจะมีหลายสูตรเหมือนกัน เพียวก็หยิบหยิบมานะคะ เฮ้ย แผ่นมาเขามีความแบบลื่นอะอ๋อ แล้วก็เหมือนมีเป็นแบบพลาสติกอย่างนี้มา แผ่นมาร์กมีความนุ่มๆนะคะ เหมือนเป็นแผ่นแบบ มันจะลื่นๆนุ่มๆนะคะทุกคน แล้วมันก็จะ มันสามารถแบบขยับแบบ ปรับได้ตามรูปหน้าของเราอะไรเงี้ย ผ่านไป ยี่สิบ นาที ถอดได้ คือชอบมาเขามันมีความนุ่มๆมากเลยทุกคน พอออกมามันก็ติดกันแบบเนี้ย แต่มันนุ่มมากเลยนะ แต่ตัวเนี้ยพอมาพอมาเอามาออกแล้วอะมันจะไม่ค่อยชุ่มเหมือนตัวเมื่อวานนะคะ แต่เพียวชอบตัวมาเขาอะหมายถึงตัวตัวแผ่นนะ มันมีความนุ่มมากเลย ตัวนี้ก็ไม่มีกลิ่นนะคะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้ มาต่อเนื่องกันแบบไม่หยุดหย่อนนะคะ วันนี้เพียวจะใช้เป็นมาสก์ของ Leaders Clinic นะคะ อันนี้สูตรนี้เป็นสูตร Bright Mask นะคะ มีความชุ่มฉ่ำมากนะจ๊ะ มาร์คเขาคือแบบ มันจะไม่ค่อย คือสีมันไม่ได้ขาว ทึบอย่างนั้นนะ มันมีความขาวใสๆ เพิ่งสระอาบน้ำสระผมนะคะ ชึบ แบบหนึบๆเหมือนกันนะ อ้าวจมูก ครบแล้วนะคะ เอาออกได้ เย้ ที่เพียวทำมาประมาณแบบสามวันติดอะ เพียวรู้สึกว่าหน้าเพียวอะมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็หน้านุ่มๆมากเวลาตื่นมาก็จะแบบ ชอบมาก happy มาก แต่เดี๋ยวลองดูครบเจ็ดวันก่อนนะว่า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ นวดๆนิดนึงนะ เพื่อให้ ตัวมาสก์เขาเข้าไปในผิวเรานะคะ มาต่อวันที่ สี่แล้วนะคะ วันนี้เพียวใช้เป็นของ Senka Perfect Aqua Rich นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นแบบ Perfect Aqua Rich เป็น Moist Mask ก็น่าจะเป็นแบบ เพิ่มความชุ่มชื้นอะไรเงี้ย เห็นเขาเขียนตรงนี้ว่า มาส์กหน้าใสชุ่มชื่นเปล่งปลั่งดั่งไข่มุกนะคะ เออไม่ได้ไม่ได้เออพอดีใส่เสื้อตัวเดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดนอน คือจริงๆแล้วอ่ะเขาให้เอาเราให้เราอะทาบอย่างนี้แล้วค่อยลอกแผ่นพลาสติกออก แต่ว่าสำหรับเพียวอะเพียวว่ามันยาก ก็เลย ดึงออกก่อนแล้วก็แปะเอง อันนี้มีกลิ่นเบาๆ คือรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะแบบ มันจะแบบชุ่มฉ่ำน้อยกว่า อันก่อนหน้าที่เรามาร์กกันไปนะคะ มันชุ่มฉ่ำน้อยกว่า แต่ว่าพอเอาออกแล้วก็รู้สึกนุ่มมากเลยนะ แล้วก็ คือถึงแม้ว่าตรงมาร์กมันจะน้อยอะหมายถึงแบบมันจะเหลือมาน้อยใช่ป่ะ แต่หน้าก็ยังรู้สึกนุ่มๆ แล้วก็เหมือนมีแบบ น้ำอยู่อะแต่ตอนนี้เพียวรู้สึกว่าหน้านุ่มมากเวลาแต่งหน้าตอนเช้าก็คือแบบ เออรู้สึกดีนะ <laughs> วันนี้วันที่ห้าแล้วนะคะ ตอนนี้มีสิวขึ้นสองเม็ดตรงนี้ คือคิดว่าไม่แน่ไม่อาจจะได้เกิดจากไม่ไม่น่าจะเกิดจากการมาสก์หน้านะคะ เพราะว่าตรงอื่นมันไม่ขึ้น น่าจะเกิดจากแบบใกล้มีประจำเดือนเนาะ วันนี้นะคะเพียวก็เลยจะใช้เป็นของอันนี้นะ Markceutical Prescriptive นะคะ อันนี้เป็นสูตร Anti Acne Mask นะคะ มันคืออันเดียวกับที่มันเป็นแผ่นแบบ หนืดๆแบบหนึบๆอ่ะ นี่เป็นสีเขียว ถ้าจำไม่ผิดคือกลิ่นเหมือนสีชมพูเลยนะ แต่เพียวว่าชอบเนื้อมาร์กอันนี้มาก มาถึงวันที่หกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เพียวก็จะใช้เป็นตัวของ Rojukiss นะคะ คือจริงๆของยี่ห้อนี้เคยใช้ไปแล้วแต่คนละสูตรเนาะ วันนี้จะใช้เป็น Rojukiss White Poreless ไฟว์ เอ็กซ์ Intensive Mask นะคะ อันนี้ก็คือได้ทั้งขาวแล้วก็ลดพวกรอยต่างๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแผ่นมาสก์เหมือน ของ Rojukiss ที่เคยรีวิวไป อืม มีกลิ่นแบบเบาๆ แต่ตัวนี้จะเป็นแผ่นแบบบางๆนะคะ ก็คือจะเห็นผิวของเราด้วย มีกลิ่นเบาๆ กลิ่นก็บอกไม่ถูกว่าคือกลิ่นอะไร มาค่ะทุกคนเราเดินทางมาถึงวันที่เจ็ดแล้วนะคะ วันนี้เพียวก็จะมาส์กหน้านะคะ เป็นของ Leaders in Solution นะคะ อันนี้เป็นสูตร Moisture Control Mask นะคะ เป็นสูตรเพิ่มความชุ่มชื้นนั่นเอง ตัวนี้ก็คือเคยใช้ไปแล้วนะคะ เป็นสูตรก่อนหน้านี้ แต่แบบอันเนี้ยมันมีความใหญ่มากอะทุกคน คือไม่ต้องห่วง มันจะไม่ว่ามันจะไม่แบบครอบคลุมทั่วใบหน้า มันชอบความลื่นๆ แล้วก็แบบมีตัวเนื้อมาส์กเยอะจังเลยอะโอเคค่ะ เรียบร้อย ร้อยยี่สิบนาที มาค่ะทุกคน ครบแล้ว ยี่สิบนาที ก็เอาออก แล้วก็นวดนวดเข้าผิว ค่ะก็หลังจากที่เพียวทดลองมาส์กหน้าทั้งหมด เจ็ด วันติดนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวมันดูมีความแบบชุ่มชื้นขึ้น ชุ่มชื่นมีแบบอิ่มน้ำนุ่มๆมากขึ้นนะคะ เวลาตื่นเช้ามาแบบมันแต่งหน้าได้ติดมากขึ้นนะ แต่ว่าพวกรอยอะไรอย่างงี้ก็คือยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนขนาดนั้นนะนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้นิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีสิวอะไรขึ้นนะคะ หมายถึงว่า ถ้าสิวขึ้นนี่คือมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบเออเพียวใกล้มีประจำเดือนอะไรเงี้ย แต่ไม่น่าจะเกี่ยวกับมาสก์เพราะว่าถ้ามันเกี่ยวกับมาสก์ก็น่าจะต้องเห่อทั้งหน้าแล้วนะคะ แต่ว่านี่มันขึ้นเฉพาะจุดตรงนี้ ก็มาลองให้ดูแล้วกันว่า ผิวมันก็ดูโอเคขึ้นจริงนะ ใครอยากลองก็เอาไปลองได้นะคะ ก็อาจจะอาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าก็เว้นไว้ไม่ต้องมาสก์เลยอะไรเงี้ยก็น่าจะได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย